มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พวกเราชาวเขมรทั้งหลาย ดูนี่สิ นี่คือภาพหายากของเจ้าชายเขมรเราเมื่อ100 ปีที่แล้วนะ เป็นไงล่ะคนเขมรเรา ท่านหล่อใช่ไหมล่ะ
โอ้โห สาธุสาธุ ช่างเป็นบุญตาคนเขมรอะไรขนาดนี้ กษัตริย์เขมรของพวกเรา สาธุ
เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า เจ้าพวกเขมร นี่คือรูปถ่าย สมเด็จพระปิตุฉา เจ้าฟ้าวรัยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรี ราชสิรินธร เจ้าชายเขมร บิดาคุณหรือ แล้วนี่ก็คือรูปท่านน่ะ เป็นไงอ่ะ พอเทียบกันแล้วอ่ะ พระพักตร์เหมือนกันไหม เหม็น ถ้าเหม็นยังไม่เข้าใจ ยังมีรูปนี้อีกนี่ เป็นไงนี่ พอเทียบรูปกันแล้ว ใช่องค์เดียวกันหรือเปล่านะ รูปนี้ก็ด้วยนี่ เหมือนกันหรือเปล่านะ รูปนี้อีก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรูปนี้พระพักตร์เหมือนกันเป๊ะเลยนี่ เจ้าชายเขมรกี่โมง โทรมาบอกด้วยนี่ อีกอย่างท่านเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายนะเหม็น ไม่ใช่แบบนั้น คนเขมรเราต้องโง่เอาไว้ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องมีสติเอาไว้ บ้านหลังที่สองอ่ะ เขาบอกว่ารูปเจ้าชายหลวงเขมรเมื่อ100 ปีของเราอ่ะ เป็นผู้หญิง บ้าบอ เสียมหลอกเราอีกแล้ว ที่จริงแล้วอ่ะ ฉันเขียนว่าเจ้าชายเขมรน่ะ ตามที่แปลเลย แปลมาจากตัวอักษรเขมรเลยนะ นี่ไงหลักฐานที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมาเลยนะ อุ๊ย ไม่ใช่ ฉันแปลมาจาก Google แล้วออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะ เขาคือเจ้าชายเขมร อย่าไปหลงเชื่อเสียมเด็ดขาด อุ๊ย แสบสีข้างจัง แถจนถลอกแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ลองถามเขมรดูว่าท่านชื่ออะไร เขมรก็ตอบไม่ได้ เพราะมันเป็นแค่ข้อมูลปลอม ข้อมูลหลักฐานที่สำนักพระราชวังไทยมีเพียบ หอจดหมายเหตุแห่งชาติไทยก็มีเพียบ เขมรมันปลอม
แล้วคอมเมนต์ MVP ของเรื่องนี้ได้แก่ พวกคุณนี้กระบือซะจริงๆ
โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ ไอ้จ้อง ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ตลาดเขมรเพ่
แล้วนี่มัน รถตุ๊กๆเขมรนี่วะ
ใช่เพ่เห็นได้ข่าวแว่วๆมานี่ อันนี้ยังไม่ยืนยันข้อมูลนะเพ่ว่าคนเขมรได้หลอกคนเขมรเหมือนเดิมหรือเปล่า เห็นคนเขมรเขาบอกว่า เป็นความลับนี่ รัฐบาลกัมพูชาของเราได้แอบเอารถตุกๆไปให้ UNESCO ดูว่าจะเป็นสิ่งที่ขอได้หรือไม่ ถ้าเราขอได้ก่อนเสียม เดี๋ยวเสียมก็ทำตามเรา เราทำก่อนได้เปรียบนี่ และรถตุกๆก็จะช่วยการท่องเที่ยวของเราได้ เพราะว่า UNESCO รับรองให้เราแล้วนี่
แหม แหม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 เป็นความลับซะด้วย นี่คงจะเป็น Mission Impossible เมียงพระสินะ
ภารกิจลับสุดยอดของสายลับเขมร เขาคือสายเคเบิล เอ้ย สายลับ พระบอน ซูนซูนปรัมปินขแม หรือ 007 นั่นเอง กับภารกิจครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาต้องคุ้มครองรถตุ๊กๆเขมรให้ถึงมือ UNESCO ให้ได้ พี่เหมียวเพ่ พี่เหมียวเพ่ พี่เหมียว
ว่ามีอะไรก็ว่ามา
พี่เหมียวคิดอะไรของพี่นี่
โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย ว่าแต่ประเทศเขมรเขาเรียกตุกๆเหมือนประเทศไทยเหรอวะ
ก็จากที่หาข้อมูลมานี่เขมรก็เขียนแบบนี้เพ่
มึงคิดว่ากูจะอ่านออกไหมเนี่ยมีแบบแปลเป็นภาษาไทยไหมซ่อง
มีพี่นี่เลยนี่
รถตุกๆราคา 3,150 เหรียญในพนมเปญอ้าวเขมรเขาก็ใช้คำว่าตุกๆเหมือนไทยนี่ว่า
ก็น่าจะใช่เพ่
เอาแล้วคำว่าตุกๆเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ย
เท่าที่หาข้อมูลมานี่ รถตุกๆหรือชื่อเรียกทางการว่าสามล้อเครื่องนี่เริ่มแรกเป็นการเริ่มนำเข้ารถสามล้อเครื่องนี่ที่เป็นกระบะบรรทุกมาจากญี่ปุ่นเพ่แล้วก็นำมาดัดแปลงนี่โดยนำเข้ามาประเทศไทยครั้งแรกนี่เมื่อพ.ศ. 2503 เพ่เพื่อเข้ามาทดแทนรถสามล้อถีบนี่ซึ่งถูกห้ามวิ่งนี่ในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งในยุคแรกๆนี่ก็มียี่ห้อ Honda Daihatsu Hino Mazda แล้วก็ Mitsubishi นี่และในปัจจุบันเหลือแค่เพียงยี่ห้อ Daihatsu Mazda แล้วก็ Mitsubishi นี่
อ่าฮะพอสมองได้รับความรู้มันก็รู้สึกช้าๆแปลกๆแฮะหรือว่าสมองเราไม่มีที่เก็บข้อมูลแล้ววะเนี่ย
พี่เหมียวฟังอยู่หรือเปล่าเพ่
ฟังอยู่แต่จำไม่ได้หรอก
และส่วนคำว่าตุกๆนี่ก็คือคำที่ประเทศไทยได้ผลิตและส่งออกไปจำหน่ายอย่างต่างประเทศนี่โดยใช้คำว่าตุกๆข้อมูลที่หามาก็มีประมาณนี้เพ่
แล้วรถตุ๊กๆเขมรเนี่ยเขานำเข้ามาจากไหนวะเนี่ย
จากที่หาข้อมูลมานี่ ประเทศเขมรน่าจะนำเข้ามาจากประเทศอินเดียเพ่เป็นยี่ห้อบราจาร์ RE นี่แล้วก็นำเข้ามาประกอบใหม่ในประเทศเขมรเพ่ซึ่งเป็นรถสามล้อที่มีความนิยมนี่ในประเทศเขมรเป็นอย่างมากเพ่
สรุปคือตุกตุกเขมรนำเข้ามาจากอินเดียแล้วก็เอามาประกอบใหม่ในแนวเขมรอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเพ่ประมาณนี้นี่
ถ้าอย่างนั้นรถตุกตุกก็เป็นของอินเดียแล้วเขมรจะไปยื่นกับ UNESCO ทำเพื่อ เรื่องหลอกลวงกันเองเนี่ยเขมรเก่งๆเนาะเหมือนมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดอะ
ไม่แน่พี่เหมียวอาจจะเป็นเรื่องวงในรัฐบาลเขมรที่ไม่อยากให้เรารู้ก็ได้นี่
รัฐบาลเขมรหรือกระทรวงวัฒนธรรมเขมรเขาไม่มีความลับอะไรหรอกถ้าเขามีอะไรหรือจะทำอะไรเขาประกาศให้โลกรู้หมดแหละมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนขี้โชว์ขี้อวด
แล้วถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล่ะเพ่
มันจะเป็นเรื่องจริงได้จังได้ไอ้ซองมึงตั้งสติทำใจให้โล่งๆแล้วมึงฟังกูนะ
หายใจเข้าพุทนี่หายใจออกโธนี่
เฮ้ยกูให้ตั้งใจฟังไม่ใช่ให้มานั่งสมาธิ มรดกโลกเนี่ยมันมีอยู่3ประเภทประเภทแรกคือ มรดกโลกทางวัฒนธรรมหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Cultural Heritage ธรรม
ฮะอะไรนะพี่เหมียว
ช่างมันเถอะมึงฟังไม่ออกหรอก ซึ่งประกอบไปด้วยผลงานสร้างสรรค์ทางสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมและแหล่งโบราณคดีที่มีคุณค่าโดยมีอัตลักษณ์สากลในมิติประวัติศาสตร์อย่างที่ประเทศไทยที่ได้มรดกโลกสาขานี้ก็คือ เมืองสุโขทัยและเมืองบริวารที่เป็นโบราณสถานเป็นสิ่งก่อสร้างเป็นจุดเริ่มต้นของสถาปัตยกรรมไทยแล้วมึงมาดูนี่ ตุกตุกเขมรมันเกี่ยวอะไรกับสาขานี้ไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวเพ่ตุกตุกมันวิ่งได้นี่
งั้นเอาแตกย้อยมาสาขานี้ สาขามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ
ทำไมมันจับไม่ได้ล่ะเพ่มันร้อนเหรอเพ่
มึงพูดอะไรมึงดูหน้ากูด้วยกูจริงจังอยู่นะเนี่ย
ขอโทษครับพี่
อย่างตัวอย่างของประเทศไทยที่ขึ้นมรดกโลกในสาขานี้คือ โขนไทยได้ขึ้นกับ UNESCO ปี 2561 ถือว่าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติซึ่งถือว่าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยรายการแรกที่ได้รับการขึ้นทะเบียน
เอาพี่เหมียวโขนเขมรก็ขึ้นทะเบียนเหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่
โขนเขมรก็ขึ้นทะเบียนแล้วแต่เป็นโขนวัดนะไม่ใช่โขนวัง แล้วล่าสุดปัจจุบันนี้คนเขมรก็กลายพันธุ์ เป็นคนวังไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดว่าคนไทยเป็นคนวัดแทนโดยที่ไทยแย่งทุกอย่างไปจากคนวังเขมรเพื่อเอาไปเป็นของตัวเองเพื่อขึ้น UNESCO แม่ทำไปได้
ในนามของกษัตริย์รามกบเขียวไพร่พลโยธาจงไปตุยมันซะ
ในนามของพยัคฆ์ใครแน่จริงก็เข้ามา ในกรุงลงกาเนี่ยได้หมดทุกตัวแหละเข้ามา
หือตีกันบอกด้วยนะหือ
เฮ้ เราเปิดมันก่อนเลยไหมนายท่าน หือใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ส่งเข้ามาเลย
เข้ามาเข้ามาเลยเปิดก่อนเลยไหมนายท่านเมืองอโยธยาเว้ยเมืองรามแน่จริงมึงก็เข้ามาสถาบันลงกาวัดกันได้
แน่จริงก็ทรงพระเปิดมาพี่เหมียวเพ่
เฮะว่า
คิดอะไรอยู่เพ่
โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ถ้าสมมตินะพี่เหมียวถ้าพวกเขมรถึงขั้นปยอแล้วบอกกับ UNESCO ว่ารถตุกๆเขมรนี่เป็นรถตุกๆอังกอร์โบราณมันจะเป็นยังไงเพ่
อะไรแบบไหนวะ
แบบนี้ไงเพ่ ในพระสมัยอังกอร์โบราณณท้องพระโรงนครวัด พระชัยวรมันทรงขับรถตุกประตุกประ แล้วก็เพี้ยนมาเป็นตุกตุกในสมัยนี้นั่นเอง หลักฐานก็คือในกำแพงนครวัดอังกอร์โบราณนั่นเอง
ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไป ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเอาเข้าไม่แล ปิกอัพคันกูโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแม่สมเจ้าสมเจ้าแลมาเที่ยวมาแม่สมเจ้าสมเจ้าแล
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ
เอ้ยซ่องมึงคิดอะไรของมึงวะเนี่ย
เอาพี่เหมียวเห็นความคิดสองด้วยหรือนี่
เห็นสิกูมียานทิพย์
ถ้าสมมุติว่าพวกเขมรเอาเรื่องนี้นี่ไปบอก UNESCO ว่าประวัติความเป็นมาของตุกๆเป็นอย่างนี้นี่มันจะเป็นยังไงพี่
มึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวทาง UNESCO เข้าก็ส่งไอ้พวกนี้ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเอง ประวัติศาสตร์ตุกๆบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย
สวัสดีเสด็จพระพี่เหมียวรามมาแล้วจ้า คิดฮอดรามไหมเอ๋ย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 คิดถึงรามไหมเอ่ย
เฮ้อไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วมึงไงซ่อง
ไม่เลยนี่รู้สึกสบายหูขึ้นมาด้วยนี่ ทรงพระแซดในทรวงอะไรเยี่ยงนี้ พระพี่เหมียวรามมีอะไร จะมาอวดด้วย
เอาอะไรมาอวดอีก
รามขยันอวดซะด้วยนี่ว่าแต่ก่อนที่จะอวดนั้นเสด็จพระดับเบิลพี่เหมียวมีสัก500หรือไม่พี่เหมียวรามขอตังเราอีกแล้วนี่
กูไม่ให้ยืมหรอกรามเดี๋ยวนี้เจ้านี้ว่าจะได้ตังรุกนี้มาลำบากยากเย็นน่าจะต้องฟ้องร้องกันไม่ให้ยืมหรอก
ถ้าเช่นนั้นให้ตัวรามเป็นเจ้าหนี้พระพี่เหมียวก็ได้
เฮ้อความคิดอะไรของมันวะนะ
รามอยากได้เงินจนสมองกลับไปแล้วเพ่
ว่าแต่รามเรื่องที่มาอวดเนี่ยเรื่องอะไรวะ
นี่เลย ชุดใหม่เขมรเราเป็นชุดใหม่เขมรโบราณของเราเลยนะรามพูดย้อนแย้งอีกแล้วเพ่
อะไรคือชุดใหม่เขมรโบราณของมันวะมันจะไหม้แล้วมันจะเก้ากันแน่วะเนี่ย
นี่เลยมีการชักภาพรูปหมู่ด้วยสวยใช่ไหมเล่ารามไม่ฟังเราเลยเพ่รามจะอวดอย่างเดียวเลยนี่
ว่าแต่ชุดนี้มันดูคุ้นๆแฮะ นี่มันสโรงพม่าไม่ใช่เหรอวะ
มันใช่เลยเหรอเพ่ก็มีอยู่ชาติเดียวนี่ที่ใส่สโลงแบบนี้แล้วเพ่
แล้วพวกคนเขมรเข้ามัวบ้านงานได้ชุดพม่ามาได้ไงวะนะ
มันเป็นวัฒนธรรมเขมรโบราณเพ่ถ้าไปประเทศไหนนี่เจอชุดไหนสวยชุดไหนเท่ก็เอามาเป็นของตัวเองเพ่
เฮ้ยรามนี่มันชุดพม่าไม่ใช่เหรอ
รามยังมีรามเบ้าใส่เราอีกแล้วพี่เหมียว
รามมุ่งจะมาอวดมาโชว์อย่างเดียวเลยแฮะ
การแสดง รำนกยุงเขมรโบราณด้วยอีกนะพระพี่เหมียว
เอ้ยซ่องมึงคิดเหมือนกูไหมวะ
คิดว่าอะไรเพ่
การรำนกยุงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นของพม่าไม่ใช่เหรอ
มันไม่น่าจะหรอกเพ่มันน่าจะใช่เลยนี่ นี่ไงพี่เหมียวรูปรำนกยุงจากประเทศพม่านี่เหมือนกันเดะเลยนี่
แล้วพวกคนเขมรเข้าไปเรียนแบบพม่าทำเพื่ออะไรของเขาวะนะ
แค่ชื่อประเทศเขมรก็บอกอยู่แล้วนี่ Cambodia เจออะไรก็เคหมดเพ่
เออ จริงด้วยแฮะ มันตั้งชื่อประเทศเป็นภาษาอังกฤษมา เพื่อเคลมเลยนี่ว่า เราไม่เคยสังเกตกันเลยนะเนี่ย ว่าชื่อประเทศเข้าภาษาอังกฤษ เขาตั้ง status ชัดเจนมาแล้วนี่ว่าเราจะเคลมแน่นอน อย่างนี้ต้องถามรามซะแล้ว ว่ามึงเอารูปแบบนี้มาจากไหนวะเนี่ย
รามเคมไปเรื่อย พม่าก็ไม่เว้นเลยนี่
เฮ้ยราม พวกคนเขมรในรูปเนี้ยมันเป็นชุดพม่าไม่ใช่เหรอ เออ รามมันหายหัวไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย
รามสู้ไม่ได้ แล้วก็หนีอีกแล้วนี่
เหมือนพวกคนเขมรเลยฮะ ที่พยายามเคลมไทย แล้วคนไทยก็เอาหลักฐานไปโซ่ แล้วมันก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้
คำว่าความรู้ คำว่าเหตุผล คนเขมรเขาไม่รู้จักหรอกเพ่
ทาง UNESCO เข้าบริจาคเงินตั้งหลายล้าน ให้ไปเสริมความรู้ ความสามารถเสริมสมอง ในงบประเทศของธุรกันดารเงินตั้งหลายล้านหายไปไหนหมดวะ ไม่เข้าสมองคนเขมรสักนิดนึงเหรอ
สงสัยเข้าท้องหุนๆ หมดแล้วมั้งเพ่
ไปดีไฟซ่องนั่งตุกๆไปที่อื่นกันต่อ
ข้อควรระวังในการขึ้นตุกๆเขมรนะเพ่
มีข้อควรระวังการขึ้นรถตุกๆเขมรด้วยเหรอวะ
มีเพ่อันนี้จากประสบการณ์นี่ อย่างแรก ห้ามถือมือถือในรถตุกๆนี่ เพราะอาจจะมีมือที่สามหยิบเอาไปได้นี่
คงจะเป็นโจรมอเตอร์ไซค์ชกกลางถนนสินะ
ก็ประมาณนั้นเพ่แล้วถ้าโทรศัพท์หายนี่ ไปแจ้งตำรวจเขมรก็ยากที่จะได้คืนเพ่
โถเวรกรรม
แล้วนี่คือผลงานที่ตำรวจจับได้นี่ ที่นานๆจับได้ทีนึง กับแก๊งชิงโทรศัพท์ผู้โดยสารรถตุกๆนี่
โถยังเด็กอยู่เลยแฮะ หมดอนาคตใช่
ความจนมันบีบบังคับเพ่อย่างที่สองนี่ เวลาขึ้นรถตุกๆเขมร ถ้ามีกระเป๋าสะพาย ให้ไว้หน้าตักตัวเอง ติดตัวไว้ตลอดนี่ ห้ามไว้เบาะที่นั่ง หรือยื่นออกไปนอกถนนนี่
คงจะเหมือนเดิม โดนมือที่สามกระชากไปสินะ
ก็ประมาณนั้นเพ่แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจเขมรจับได้เพ่ซึ่งเป็นส่วนน้อยนี่
เฮ้ย เขาเป็นเยาวชนเขมรอยู่นี่ว่า มึงทำไมไม่เบลอหน้าไว้ซ่อง
เบอร์หน้าเหรอพี่เหมียว
ใช่ มึงต้องเบลอหน้า
ได้เพ่
เฮ้ย ไม่ใช่หน้ามึง หน้านู้น ไม่ใช่หน้ารถ หน้าเด็กนู้น เฮ้ย ทั้งสองคนเลย เออว่าจะได้
แล้วอย่างที่สามนี่ให้ถามราคาให้ดีๆ เพราะราคาจากที่ขึ้นกับราคาจุดหมายปลายทางนี่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เพ่
กูว่านะ ถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ มึงก็อย่าไปเลย นอนอยู่บ้านดีฟ้า เชื่อกูดิ ยุ่งยากเกิน เดินไปดีไฟซ่อง ไม่กล้าขึ้นรถตุกๆแล้ว
ไม่ลองขึ้นหน่อยเหรอเพ่ครั้งเดียวในชีวิตนี่
แต่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของกูก็ได้